เรากลับมาตายรังที่อากิฮิเมะต่อ โอ้ยทุกคนตุนชอบอากิฮิเมะของสวนนี้มากๆมากๆเลยอ่ะ วันนี้กินได้เยอะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนไปสวนสตรอเบอรี่ชื่อสวนว่านากายาม่านะคะ อยู่จังหวัดโอกายาม่าตูนเคยพาทุกคนไปสวนนี้ประมาณ2หรือ3รอบแล้วทุกคนก็ ปีที่แล้วยอดวิวสวนนี้คือเยอะมากๆ แล้วทุกคนเรียกร้องให้ตูนไปอีกวันนี้ก็จะพาทุกคนไปนะคะ เมื่อก่อนนะตูนอยู่จังหวัดโอกายาม่าแต่ตอนนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาตูนย้ายมาจังหวัดคากาวะแล้วตูนก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ จากจังหวัดเนี้ยไปนะคะ ก็ ทุกคนน่ะอาจจะได้ดูเห็นสวนในจังหวัดคากาวะของตูนมากขึ้นนะคะ ก็จะถ่ายให้ทุกคนดูเพราะตอนนี้เริ่มดีขึ้นแหละ อาการแบบพวกเนี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนก็ ไปดูกันค่ะว่าปีนี้สวนเป็นยังไง เดี๋ยวพวกรายละเอียดราคาอะไรพวกนี้เดี๋ยวตูนจะใส่ลงไว้ให้นะ แล้วอีกที่สำคัญทุกคนตามจริงอะตูนไปมาแล้ว3สวนนะ แต่ตูนโพสต์วิดีโอแค่2สวน เพราะอีกสวนนึงอะสตรอเบอรี่อะที่ตูนถ่ายไว้อะ ติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ เพราะในสวนนะเปิดเพลงดังมาก ตูนเลยใช้ไม่ได้นะคะ สวนนั้นตูนเลยไม่ได้โพสต์ลง ก็คือแบบตามจริงอะทุกคนตูนอะพยายามไปหลายๆสวนเนาะเพื่อให้ทุกคนไอ้นี้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าสวนนั้นอะเปิดเพลงด้วยหรือเปล่านะ ถ้าติดลิขสิทธิ์เพลงตูนก็ไม่สามารถโพสต์ลง YouTube ได้นะทุกคนไม่อย่างนั้นอะช่องตูนจะติดแดง โอเคทุกคนไปกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ
Yeah.
で、いちごの詰め方、皆さんこう人参を刺すようにして刺す方もおるんですけど、上が柔らかいからこっち側から口に入れて食べるっていうのが、後から。
วันนี้เขาจำกัด โรงเข้าอ่ะ ปกติเขาไม่จำกัดอ่ะ มาทุกปีเขาก็ไม่จำกัดนะ แต่ว่าวันนี้อ่ะ เขาจำกัดให้เข้าแค่โรงเรือน เลขที่2ทำไมนะ
He said difficult this year.
อ๋อเหรอ อากิฮิเมะ
อืม Good quality เนาะ
ลองคำลองสิ
นิ่มมาก
อากิฮิเมะ นี่สายพันธุ์อากิฮิเมะนะ สายพันธุ์โปรดตูน โอ้ยดูความแดง
ใช่ไหม
เดี๋ยว ตูนจะเก็บไปแล้วก็กิน เก็บแล้วก็กินทีเดียวนะ เพราะคนเยอะมากเลยในโรงเรือนอะ ว้าวสวยมากทุกคน สวนนากายาม่า ทำคุณภาพอากิฮิเมะสตรอเบอรี่พันธุ์เนี่ยอากิฮิเมะได้ดีแบบดีมากๆ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์หลักของเขานะคะ มากินกันค่ะทุกคน อากิฮิเมะหวานหอมนิ่มเหมือนเดิมเลย อร่อยอะ ชอบมาก คำละลูกไปเลย
Why don't go? Deep side.
มากินต่อ อร่อยมากอะ ปีนี้เพิ่งจะได้กินสายพันธุ์นี้ เพราะปีเนี้ยอากาศแปรปรวนมากอะที่ญี่ปุ่นอะ อืม นี่ ว้าว ว้าว ดูทุกคนดูดูดู ชอบ หืม Just only อากิ
โออิชิเบอรี่ and this is 四つ星。
อ๋อ อันนี้พันโยสุโบชิ แล้วก็โออิซีเบอรี่นะคะ เอาโออิซีเบอรี่มาวัน
Hard อร่อย
โออิซีเบอรี่นะ
But ไม่ค่อย but super different เนาะ ถ้า
โออิซีเบอรี่ยังไม่ค่อยสุกดีที ก็เลยติดเปรี้ยวหน่อย ปกติโออิซีเบอรี่จะแบบ ถ้าสุกจัดอะคือหวานจัดเลย อันนี้โยสึโบชินะ โยสึโบชิที่ไอ้นั้น ที่ โมริโนะอิจิโกะทำดีกว่า แต่ว่าฟาร์มเนี่ย
ไม่ค่อยเหรอ
ให้อากิฮิเมะ number one เลย อากิฮิเมะนะคะ Here also อากิฮิเมะเหรอ
So that area have many varieties.
ดูทุกคน สายพันธุ์ ตูจะบอกว่าถ้าใครชอบอากิฮิเมะอ่ะต้องมาฟาร์มนี้เลยอ่ะ เพราะว่า เขาทำอากิฮิเมะแบบหลักส่วนหลักเลยอ่ะ แล้วเขาทำคุณภาพมาดีแบบดีมากๆเลยอะ โอ้ชอบมาก ชอบมากๆ อร่อยมาก อันนี้สายพันธุ์คันนาฮิเมะ
And this one 濃いめの。
เอาใหม่ อันนี้สายพันธุ์คันนาฮิเมะนะคะ คันนาฮิเมะ คันนาฮิเมะ
うん。
อันนี้คันนาฮิเมะ อร่อยกลางๆ
They say eat from this side. ハヒフヘホ。
โฮโนกะ
うん。
Can you have it one for me?
うん。
Thank you. อันนี้โฮโนกะ หอม ข้างในสีขาว อากิฮิเมะดีกว่า อากิฮิเมะดีกว่า อันนี้เบนนี่ฮอปเป้นะคะ พันธุ์เบนนี่ฮอปเป้ สายพันธุ์เบนนี่ฮอปเป้ ข้างในจะแดง เบนนี่ฮอปเป้อะเขาจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แบบชัดอะ สตรอเบอรี่แบบที่คุ้นเคย ที่ตุนเคยอธิบายว่าเบนนี่ฮอปเป้ต่อให้ เขาสุกขนาดไหนอะ เขาก็จะมีความติดเปรี้ยวนิดนึง
จริง
อันนี้ คาโอริโนะ
อืม
อันนี้คาโอริโนะ คาโอริโนะก็เป็นสายพันธุ์ที่อร่อยนะ เป็นสายพันธุ์ที่อร่อยเลย คาโอริโนะอ่ะ น
香りの
ี่คาโอริโนะ
青い子は紅ほっぺ。
ใช่ ถ้าให้เลือกอ่ะ คาโอริโนะสำหรับตูนอะ ตูนชอบคาโอริโนะมากกว่าเบนนี่ฮอปเป้นะ อันเนี้ยเบนนี่ฮอปเป้รูปทรงเขาจะแบบเนี้ย เขาจะเป็นสีแดงกำๆนะ ตูนชอบเขา
อืม
คาโอริโนะลูกใหญ่ ค่ะ
Condensed milk. Illegal.
หวาน แต่ไม่นิ่มมาก หอมอร่อย
That song cannot use German.
ลูกนี้สุกจัดแล้วนิ่มหอมหวาน คาโอริโนะ อันนี้พันธุ์นี้ก็อร่อย
Enter here, na? If you do.
อันนี้เบนนี่ฮอปเป้ สวยนะ
This three lane โออิชิเบอรี่
ต่อมาเป็นสายพันธุ์โอซีเบอรี่นะโอซีเบอรี่ คนเก็บไปเยอะแล้วอะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ละ
No, but the crack one หวานมากนะ
I wanna look for by myself.
อุ้ยหวานจริง อืม
อันนี้นี่นี่นี่ Not yet อะ this one.
อืม
นี่โอซีเบอรี่
อืมหวานมาก Too much concentrate.
โอซีเบอรี่
หวานมากใช่ไหม
ถ้าเขาสุกแล้วเขาจะหวานจัดเลยอะ
This one full mature. So explain outside crack.
เลือกยังไงให้มันสุกก็คือ ที่มีรอยแตกด้านบนอะสุกแล้วหวานจัดเลยอะ
How is it? Too mature.
หวานเรากลับมาตายรังที่อากิฮิเมะต่อ โอ้ยทุกคนตุนชอบอากิฮิเมะของสวนนี้มากๆมากๆเลยอะชอบมาก แล้วปีนี้กินสายพันธุ์อื่นมาเยอะละ ยังไม่ได้กินอากิฮิเมะเลย เพิ่งจะมากินปีนี้เพิ่งจะมากินอากิฮิเมะสวนนี้สวนแรกนะ เก็บมาก่อน ว้าวสวยอากิฮิเมะทุกคนอากิฮิเมะต่อวันนี้กินได้เยอะ อร่อยมาก เน้นๆนะคะ
うん。
อันนี้เบนนี่ฮอปเป้กินหน่อยไม่มีใครกินเท่าไหร่เลยเบนนี่ฮอปเป้
Today I ate this now. Maybe I go out. 今日は香りのが一番美味しい。でいいですか？
อืม
何トゥンは
อากิฮิเมะ
秋姫の。
เบนนี่ฮอปเป้นะ คาโอริโนะนะทุกคน อร่อย กินลูกเล็กๆบ้าง ไม่ค่อยมีใครกิน เบนนี่ฮอปเป้เท่าไหร่นะยังแดงอยู่เพียบเบนนี่ฮอปเป้จริงๆโอ้ โหอากิยังเยอะเลย คุ้มแล้วคุ้มแล้วคนเนี้ยคุ้มแล้ว คาโอริโนะลูกนี้ปิดท้ายก็แล้วกันเวลาจะหมดแล้วทุกคน ทั้งกินทั้งถ่ายรูปจนหมดเวลาเลย สำหรับคนที่บอกว่าทำไมพูดเยอะจังตุนพูดอธิบายรสชาติไปด้วยนะคะทุกคนเพราะว่า คนมักจะ เวลาเราชิมอะเราไม่ได้จะกินอย่างเดียวแล้วทุกคนเราต้องอธิบายรสชาติให้คน รู้ด้วยแบบเวลาจะได้เป็นแนวทางเวลามาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ โอเคไป หมดเวลาแล้วไปหมดเวลาแล้ว แต่คุณกินคุ้มเกินไปแล้วนะคุณอากิ ทุกคนเราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ประทับใจส่วนนี้ทุกปีนะด้วยคุณภาพสตรอเบอรี่อ่ะตุนยังรู้สึกว่าตุนชอบส่วนนี้อ่ะเพราะตุนมา3ปีซ้อนแล้วก็ยังรู้สึกว่าเขาคงคุณภาพได้ดีมากโดยเฉพาะสายพันธุ์อากิฮิเมะที่เป็นสายพันธุ์หลักของเขาอ่ะก็สมชื่อคือ อร่อยอ่ะแล้วตุนเป็นคนชอบสายพันธุ์อากิฮิเมะก็คืออร่อย ถ้าตูนจัดอันดับในโรงเรือนอะ ของสวนนี้นะ ตูนชอบอากิฮิเมะกับ ตัวคาโอริโนะส่วนสายพันธุ์อื่นๆ อย่างโยสึโบชิอะโยสึโบชิอะไอ ที่ตูนไปกินฟาร์มที่แล้วอะโมริโนะอิจิโกะทำได้ดีกว่า แล้วก็สกายฟาร์มสวนสกายฟาร์มอะทำโยสึโบชิได้ดีกว่า แต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่ามันไม่ใช่สายพันธุ์หลักของเขาโยสึโบชิอะ เขาก็เลยเป็นเน้นอากิฮิเมะที่เป็นสายพันธุ์หลักของเขามากกว่า แต่ว่าถ้าใครอยากกินโยสึโบชิแบบอร่อยๆให้ไปกินแบบสวนสกายฟาร์มหรือว่าโมริโนะอิจิโกะนะคะอันนั้นคืออร่อยมากโยสึโบชิก็ยังเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ตุนชอบนะคะ ส่วนอากิชอบสายพันธุ์อะไรคะวันนี้
いや、香りの。
อากิวันนี้อากิชอบคาโอริโนะในสวนนั้นนะคะ มีโออิซิเบอรี่แต่ว่าโออิซิเบอรี่ยังทำไม่ถึงเกณฑ์ที่พวกเราเคยกินอะโออิซิเบอรี่เป็นสายพันธุ์โปรดของอากินะ แต่ว่า เคยกินที่สวนอื่นแบบสวนซูโดฟาร์มที่อากิชอบมากๆอะ คือทำไว้ได้ดีมากเลยตัวสวนนี้ยังทำ โออิซีเบอรี่ได้ไม่ดีพอเท่าสวนนั้นนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอากาศขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนาะเราก็ไม่ได้อยากจะไอ้นี้เพราะว่าพันธุ์อื่นพันธุ์อย่างอากิฮิเมะของเขาก็อร่อยนะทุกคน ก็อยากให้มากันนะทุกคน คุณภาพสวนสตรอเบอรี่สวนนี้ดีดีจริง โอเค แล้วเรื่องความสะอาดอะไรพวกเนี้ยคือดีเลย แต่ตูนเป็นคนไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพื้นหรืออะไรพวกนี้เท่าไร ตูนเป็นคนใส่ใจเรื่อง สายพันธุ์แล้วก็รสชาติสตรอเบอรี่คุณภาพสตรอเบอรี่มากกว่านะทุกคนโอเค ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวมาดูกันว่า เดือนหน้าพาไปสวนไหนนะคะ จองไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันสวนนั้นก็เป็นปีแรกที่จะไปเป็นครั้งแรกที่จะไปเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตูนพาไปสวนหน้าด้วยนะทุกคนโอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ